ต้มต้มเลยผู้เห็นป่ะผู้อ้าพี่น้องค้างไหลผมข่วยอยู่ผู้นี่นี่พี่น้องนี่ตัวใหญ่เติบนี่นั่นนั่นหลังที่สองพี่น้องต้มต้มเลยโอ้นี่นี่พี่น้องสบายดีตอนแรงๆเนาะพี่น้องเฮาเนาะก็คือมื้อนี้มาพบกับบ่าวลาวบ้านป่ากันอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวลาวบ้านป่าจะพาพี่พี่น้องมาใส่เบ็ดกบแต่ว่ามื้อนี้จะเปลี่ยนหมายเนาะทุกคนเป็นหมายเก่าเด้อทุกคนหมายนี้เนาะปีกายเฮาก็บ่เคยมาเนาะปีนี้เฮาก็ยังบ่เคยมามาลุ้นนำกันพี่น้องไปว่าปวกเอาไปให้อันปลาเฮาเด้หลังแรกพี่น้องเฮาสิใส่บนนี้หลังทางอิฐของมื้อนี้สิลองใส่ในพลานหินพี่น้องเผื่อกบมันลงมาแต่พูนตามลงมาตามป่าเนาะเหงือกเฮากับขี้กระเดือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มามาไปอยู่นี่เป็นอ่างน้ำกินเก่าเลยพี่น้องบ่อนเฮากินน้ำเก่าเนาะหรือว่าสิใส่บ่อนนี้บ่เฮาบ่ใส่เนาะเกี่ยงเขาเจ้าอันเว้ากินน้ำกินในไปพี่น้องล้างนี่เฮาสิใส่ในเงาบกนะพี่น้องเป็นตาอยู่ได้ลงมาแต่เทิงนี่อ๋อเยี่ยมจ้วงกันเลยหมายนี่ยังบ่เคยมาจักเถื่อพี่น้องปีนี้แต่ก็เป็นปีที่อีเที่ยวมาใส่แถวนี้เอาเพิ่นก่อนจากบาทบัดนี้มันมันรถบัดนี้ไปมีแต่กระปูเพิ่นเพิ่นมาพี่น้องไปเนาะไปตาสิใส่โอ้พุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วตัวบักใหญ่นี่มีเด้ย่างกลางเว้นยังดองนี่ก็คือมื้อนี้เฮาใส่เบ็ดอยู่เจ็ดสิบหลางพี่น้องเฮาถือเบ็ดมาเจ็ดสิบหลางบ่ฮู้ว่าสิหมดหรือบ่คันใส่หมดก็โอ้ถือว่าหลายเติบเลยถือมาแต่ละเทื่อเจ็ดสิบบ่เคยใส่หมดจักเทื่อพี่น้องเทื่อนี้มาลุ้นนำกันว่าสิหมดบ่เจ็ดสิบหลางตุ่มตัวมรถบ่นี่ไปไปพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปได้เป็นจกโลกพี่น้องเว้ยเป็ดไก่นอนหมดเลยว้าย ว้าพี่น้อง มื้อนี้ค่ำอีกแล้วเป็น มื้อนี้เป็นอีกมื้อพี่น้องที่ค่ำนะ อย่าบอกว่าเมื่อยแห้งเลยพี่น้อง พอมันเอ้าอากาศมื้อนี้เอ้าแห้งเลยคือฝนสิตกนี่ฟ้าเหลื่อมมาบมาบมาบมาพี่น้อง เหลื่อมมาแต่ทางเหนือพู้น ไปพี่น้องบัดนี้ระหว่างเราท่าที่จะไปยามเบ็ดเนาะพี่น้องโอ้ย มาหาเติมพลังก่อนพี่น้องอาหารเฮามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องต้มหมี่พี่น้องเนาะดังไฟไว้สิต้มหมี่เนาะก็คือ ของกินที่เราหาไว้มื้อก่อนเนาะก็คือเราเอาไปให้แม่เนาะพี่น้องเอาข้าวไปให้แม่อยู่ทางในหมู่บ้านพู้นเนาะหมดแล้วก็เลยว่าเราออกมามื้อนี้ก็เลยว่า หาใหม่พี่น้องหาปูหาปลากินมื้อนี้แต่ว่าเอาหมี่มานำพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ทันได้หาหยังก็เลยว่า สิต้มหมี่พี่น้องกินต้มหมี่แล้วจึงไปยามเบ็ดกบขอให้มันมานพี่น้องมื้อนี้ไป นี่อาหารเฮาพร้อมแล้วทุกคน ผดวอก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 เลยบ่ ฝนก็หึมหึมเลยพี่น้องพวก เสียงฝรั่งแตกบึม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 อยู่ตอนนี้ จักสิได้ไปกัดเบ็ดหรือบ่พี่น้อง ทรงแฮงทรงสิแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้ มาอาหารเฮา แต่อย่างน้อยถือว่าโอ้ได้กินลวกหมี่นี่ บ่ธรรมดาเด้ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่มากนี่โอ้ย กินลวกหมี่โอ้กับกินลวกหมี่กับข้าวเหนียวพี่น้อง เนาะ กินแล้วจึงไปยามเบ็ดเฮา ต้นยวนต้นยวนแล้วไปจักคน อืม อืม มาพลังมาแล้ว ส่งวะพี่น้องไปบัดนี้ ป้าดพี่น้องเอ้ย แจ้งทับพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ว่าสิไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ยฝนภาคคณะฝนมาบึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มเนาะผ้าแตกบึมบั่มบึมบั่มมันแห้งเกินนะเราก็เลยว่าบ่ไปเนาะพี่น้องเพราะว่า มันตกแฮงสงสัยมันสู่เบ็ดเราไปหมดเลยพี่น้อง เราก็เลยว่าสิมา กู้เบ็ดเอาหลัดเช้าเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ <laughs> มีสิมีตัวค้างให้เบิ่งบ่พี่น้อง อยากกลัวเด้ ขี้เรือนยังมาอยู่พี่น้องเอ้ย ล้างทำอิฐกระเดวกระเดวขี้เรือนยังบ่มีกบแหละแท่นี้ ฝนตกหามก่อนโอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาแล้วมาแล้วพุ่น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  โอ้โหพี่น้อง ต้วมต้วมเลยพู เห็นปะ อ้าพี่น้องค้างหลายข่มข่วยอยู่พู มามามาต้วมต้วมอยู่นี่ โอ้ยเออเออเออ มือหลุดมือมือหมอนมือหมอน มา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 นี่นี่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่เติบนี่ มาอยู่ดิโอ้ยเมื่อคืนคำมายามเมื่อคืนนี่คำมาก้านที่สิคักพี่น้องเอ้ยมัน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 หลังที่สองพี่น้องเอ้ยมันซ้ำมันแล้วหลังที่สองอ่าอ่าอ่าไปต้องบอกเลยนะล้างนี่พี่น้องเอ้ยใส่เมื่อวานต้องถึกแล้ววะล้างนี่บลอดเนาะน้ำคือที่สูบไปเมื่อคืนแถวห้องใหญ่นี่พี่น้องมาแล้วยังทันสวยหนาพี่น้องยายแมงมุมยังติดอยู่ตัวนี้สวยหนาเลย <laughs> มันจึงสื่นตานอนพี่น้องยังแนมบ่เห็นหูอยู่ใส่บ่เมื่อคืนนี่ท่านอันนี้ก็มาเด้อพี่น้องว้ายหอยบลอนชาวหลังนี่แต่เบ็ดบ่ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นในนี่แล้วเนาะคนมาเฮ็ดเขาจะโอ้ไปช่วยแฮงเลยปานนี้ฮะก็มากุเบ็ดนั่นหลังที่สองพี่น้องต้มๆเลยนี่โอ้นี่นี่พี่น้องใส่ใหญ่เติบนี่เห็นบ่ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องนวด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 โอ้ใส่ซองใหญ่อยู่ป้าคือสิถึกแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ยที่แต่รุดยังเหลือหน่อยเดียวนึงก็รุดนี่นะมันมันมันโอ้คันมายามเมื่อคืนนี่คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ยเหลือหน่อยเดียวก็รุดว้ายเบิ่งเบ็ดจนเกี่ยวเลยนะครับพี่น้องเบ็ดเฮาจนเกี่ยวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหพี่น้องเบ็ดจนหย่อขึ้นไปไปเบิ่งอีกได้แล้วสองแต้มมื้อนี้โอ้ยล้างนี่หลอนพี่น้องเอ้ยนี่ล้างนี่เฮาเพิ่นหลอนจักสิบ่หลอนเลยนะพี่น้องหมดคืนเลยโอ้เป็นสายขาดพี่น้องเอ้ยโอ้สายจนขาดออกมาแบบนี้นะโอ้ยห้าหลอนใช่พี่น้องเอ้ยหลอนหมดทุล้างเลยอยู่ห่างกันล้างนี่ก็หลอนพี่น้องนี่ ฮอดบ่รอนซ้ำบ่มีกบเลยเท่านี้ ป่าทึบเชื่อยังบ่มีเนาะ ป่าทึบมันก็ไปที่นี่เลย ไปมาลุ้นยังไรล้างอยู่ บ่นวลนวลให้นี่บ่พี่น้องเอ้ย ขนนนวลแน่ไปเห็นเลย โอ้ยเนาะพี่น้อง ดีแต่พ้นอัน บ่สู้เบ็ดน้ำบ่สู้เบ็ดเฮาไปเมื่อคืน ก็ยังคบอยู่คูล้างอยู่ได้ ล้างนี่ก็ บ่มีกบกินล้าง เงียบสงัด แถวนี้บ่มีกบอะไรเนี่ย บ่ให้จักแต้มนี่บ่นี่ เงียบล้างนี่ก็บ่ร้อนซ้ำพี่น้อง <laughs> ใส่ปากทางเขาเจ้านี่ ใส่ปากทางน้องเขาเจ้าก็ เงียบเลยพี่น้อง ที่ใส่คลิปบอลบ่ เห็นเห็นไว้ นั่นมาแล้วมาแล้ว มาเลยตัวบักใหญ่เติบนี่ มาพี่น้อง นี่นะ โอ้ตัวนี้กบ เออเออเออ อืม มัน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  สงสัยกินหอบสาวตีบ่พี่น้อง จึงบ่อันนั้นปานใด ได้สามต้นแล้วพี่น้องมื้อนี้ พอได้เจียวเลยดิ พอได้ป่นแล้วต้มป่นแล้ว ตะเวนขึ้นพูด สูงเลยยังเลาะยามเบ็ดบ่แล้วอยู่ ห้องพี่น้องทำไมโจทย์หลายดีนะ คิดว่าทำไมโจทย์ สั่งล่างอยู่ โอ้เบิ่งน้องห่างสิมานอยู่บ่พี่น้อง ฮอดบ่มีกบพี่น้องพี่น้องห่าง เฮาคิดว่ามันสิลงมาแต่ป่าพุ่นเด้ น้องห่างเงียบเนาะ แต่กบสิหลาย แต่ว่าเงียบซับ หลอนตัวใดกะ สงสัยมันอันนั้นอยู่อันนี้ มันถึกแต่ว่าแรงบ่จักนี่ มันจึงหลอนนี่พี่น้องพอ สายตัวนี้ป๊อจะเกี่ยวขึ้นฮอดเทิงพี่น้อง นี่นะ เกี่ยวขึ้นมาฮอดพี่ ไป ไป เอาห่างใส่สามสี่หลางไปเลย แต่ก็ประมาณจากหลางพี่น้องเอ้ย อันนี้มาฮอบเช้าเลยโอ้ยยังโชคดีอยู่ได้สามโตมาฮอบเช้าข้อยคิดไว้ว่า คือสิบ่มีจักโตแล้วพี่น้องแขวนเบ็ดข้อยสุดท้ายยังมีอยู่เนาะเพิ่นยังเจ้าถิ่นเพิ่นยังทานให้อยู่เดะโอ้โหกบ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 พี่น้องไล่คุบกบแล้วมื้อนี้เห็นกบดอกเข้ามาเลยนี่โอ้เขียดนะบ่แม่นกบนี่แต่เห็นดอกแลบๆมานี่เขียดน้อยเนาะคิดว่ากบกบก็มาแล้วพี่น้องไหลคุบเอาแล้วซั่นนี่มาพี่น้องทางสุดท้ายก็บ่ถูกซ้ำนี่ลองใส่เบิ่งในแคมป์ป่านี่คิดว่ายามมันมีหั้นนะแล้วจ้อยบ่มีซ้ำสงัดติ้งเหยื่อก็บ่ร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยหั่นเบิ่งเงียบเลยประมาณซ้ำพี่น้องเอ้ยหายบัดนี้มื้อนี้มายามแต่รอบเช้าถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยได้สามแต้มไซส์ใหญ่อยู่พี่น้องไซส์กลางๆเนาะพอดีอยู่ไปบัดนี้เราสิพาพี่น้องมายามโต่งอีกเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกเราบ่ได้ไปเนาะโต่งก็บ่ได้ไปยามพี่น้องเพราะว่าผาแดงผาดังมันแตกแฮงโพดหั้นนะโอ้ยงามเลยพี่น้องตะเวนขึ้นตอบเขาเมื่อคืนนี้ถือเบ็ดไปเจ็ดสิบพี่น้องว่าสิใส่ให้มันหมดหั้นนะสุดท้ายใส่ได้แต่ส่ำนี้เนาะเหลือมาส่ำนี้ถือเบ็ดไปเจ็ดสิบสองหลางเนาะบ่เคยใส่เบ็ดหมดจักเทื่อพี่น้องมันค่ำก่อนเนาะเราไปใส่เบ็ดก็คือคันมันค่ำแล้วเราจะหยุดเลยนะแบบว่าเออบ่ได้ได้ส่ำใดก็เอานะแต่ว่าถือไปเผื่อไว้นะเสียดายพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็คันได้ยามทางกลางคืนทางตอนเช้าถือว่าได้หลายโตเติบเลยครับว่าอันนี้มันหลุดบักหลายๆเนาะพี่น้องบางร้านก็จะม่วนๆๆขึ้นเทิงหั้นนะอันนี้ยังโชคดีอยู่พี่น้องบ่ได้ยามก็ยังได้อันสามโตนะบ่ได้ไปเติมเหยื่อกลางคืนก็มาพี่น้องต้มกบใส่ผักอีตูพี่น้องโอ้ยหอมหุยๆอยู่ผดบอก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 อยู่พี่น้องเอ้ยมาป่นกบพี่น้องป่นกบมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ๋อควันไฟกลุ่มๆพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องบัดนี้ต้มกบป่นสุกแล้วพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องคำแรกนี่ป่นกบพี่น้องเอ้ยลืมใส่น้ำมันส้มคันใส่น้ำมันส้มนี่คักอืมกับลวกผักบุ้งพี่น้องอืมอืม ลวกผักบุ้งแซ่บๆ ผักบุ้งปลูกไถนาเนาะ อืม เนาะเนาะ เสียดายบ่มีหมากลิ้นไม้ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้มาวันนี้บ่าวลาวบ้านป่าก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ฝากพี่ๆน้องๆเนาะ เป็นกำลังอกแรงใจให้กับบ่าวลาวบ้านป่าแหน่เด้อเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พอได้มีแฮงเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะพี่น้อง ฝาก